ลมหายใจแผ่ว แววจากจิตสำนึก ออกมาจากส่วนลึกของใจที่งดงาม งดงามยิ่งใหญ่ ป่าไพรภู
บ่ายโมงครึ่ง ผมลุงแต้วพามาถึงอันผาขามครับ ผาขามนี่ ถ้าเฮา อันนี้ผาด่างบ่ หรือผานาง
ตรงนี้
อันนี้บ่ผาด่างนะ ถ้าเฮาเหลียวจากผาด่างมานี่ ยอดผาด่างเนี่ย อยู่ตรงนั้น ก็ที่เป็น อันนี้เรียกว่า เห็นสีเหลืองๆ ผมก็เลยเข้าใจว่าอันนี้เป็นถ้ำอันดานเกต ที่จริงดานเกตอยู่ต่ำๆ มาพี่ลุงแต้ว ผมก็สงสัยอยู่ว่า เอ้า ผู้ใดเพิ่นมาเฮ็ดวัดไว้ซะดอก ที่จริงไม่ได้เป็นวัดแถวนี้นะ เป็นเพียงเจดีย์ เจดีย์นี่นะ เป็นลักษณะจักเหลี่ยมบ่ หกบ่นี่ เออ แปดเหลี่ยม แปดเหลี่ยม เป็นเจดีย์แปดเหลี่ยม แล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดไว้ในนี้ หั้นเฮาเหลียวมาจากยอดผาด่างนะ ยอดภูสุดผาด่างนะ ตรงนั้นนะ มันจะเป็นที่สุดท้ายที่เฮาไปถ่ายรูปแล้วเหลียวมาฝั่งนี้นะครับ อันนี้แหละคือดานภูผาขาม แล้วภูผาขามเนี่ยเป็นหยังจะเรียกผาขาม
ตามผมถามคนพื้นที่เขา ความเกรงขามนะครับ คล้ายๆ แบบนั้นแหละ
บ่แม่นเขาย่านหน้าผานี่บ่
ก็นั่นละ มัน
เกรงขาม
เกรงขามแบบนี้
เกรงขามหน้าผา
เป็นตาย้านเขา
เดี๋ยวดิ เพิ่นเขียนป้ายไว้อยู่
หน้าเกรงขามแบบนี้นะ
โอ้
ตามไทยพื้นที่เขาเราฟัง
เป็นตาย้าน เกรงขาม
หน้าเกรงขามของ
บ่แม่นต้นมะขามเพิ่นว่า เกรงขามนี่เพิ่นเขียนไว้อยู่นี่ ผาขาม อันนี้นะเขียนในภาษาฝรั่งนะ คนสกลเฮามักเขียนแบบ PHU เนี่ย ภาษาอังกฤษเขาอ่านว่า ฟูฟาเด้ ถ้าภูเนี่ยต้อง PU เด้ ภูผาเด้ อันนี้ฟูฝาขาม สกลนคร จักไปยัง จังหวัดก็บ่ได้แก่เด้
ก็เฮ็ดตามเขาแล้ว
ก็เฮ็ดเว้าไปเลย เว้าง่ายๆ เห็นเขาผิดก็ผิดนำเขาอะนะ
เออ
เฮ็ดว่าคิดว่าเจ้าของถืก มันบ่ได้ถืก เออ เอานั่งนะ ท่านผู้ชมที่เคารพ ถ้าหากมองจากผาขามนี่ อันลุงแต้ว อันแม่หยังอันนั้นก็โดผู้สุดนะ เขาฮ้องภูหยัง
วัดอ่างกุ้ง
ภูอ่างกุ้ง แล้วภูอ่างกุ้งนี่สิค่อยสูงไปภู จนสุดพู้นนะ เพิ่นว่าภูอ่างกุ้ง อันนี้นะ อ้าวถ้าหากอันนี้เป็นผาขามเนาะถ้าหากอันนั้นเป็นภูผาด่าง อันนี้บ่แม่นภูยางอึ่งบ่ซะ ฮะแม่นบ่
ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นผาเป้าอาจารย์ครับผาเป้าครับตัวนี้
ผาเป้าบ่
ผาเป้าเลาะขี่มอเตอร์ไซค์คือ เลาะขึ้นผาเป้าตัวนี้ผาด่างเฮาครับตัวนี้
โอ้
ผาด่างผาเป้า
โอ้โอ้โอ้
เพราะว่าบางที่กับวันเสาร์วันอาทิตย์จะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์นี่เลาะนี่ละ
ครับผม
โอ้
เป็นทางรถขึ้นเลยครับ
มันจะเป็นทางมั้ง
บ่ลงแน่เนาะ ผาเป้าผาด่าง
เขาเลยไปบุแล้ว
ภูยางอึ่งเด้จ้ะ
ผู้อย่างอื่นก็
ต้องไปทางนั้นดิ
ตัวนี้ครับผมผู้อย่างอื่นครับนี่
โอ้ ที่อยู่บริเวณนี้แหละเขาเรียกว่า ภูผาหน้าเกรงขาม ความหมาย ทางนั้นมันชัน หลวงพ่อเพิ่นก็เลยทำเจดีย์ไว้เล็กๆ เป็นเจดีย์แปดเหลี่ยม มันก็หมายถึงสุญญตาเด้ เลี้ยวขึ้นไปสุดท้ายก็เป็นอวกาศ หมายถึงพระนิพพาน แต่ตรงที่เขายืนอยู่นี่เรียกว่า เจดีย์ ภูผาขาม ผู้ใดอยากมาก็มาเด้อเดินง่ายไปมาสะดวก ยามหนาวแล้วมีหมอกมันบ่
ครับมีทะเลหมอก
ทะเลหมอกเพิ่นว่ามีทะเลหมอก ต้องมาดึกๆเนี่ยเนาะ
ช่วงเช้า
สักตี 4เพื่อมาถึงนี่ก็ตี 5ก็จะเห็นทะเลหมอก โอ้ยบัดนี้ เอาหาเป้หลังมา แล้วเขาก็ใส่อาหารแล้วเขาใส่ เป้มาผูกแขนแล้วก็เบิ้งทะเลหมอก แล้วก็ส่งน้ำชากาแฟกิน โอ้ย ชีวิตจะหาไหน เจ้ย I love you ดู
ครับ
I love you.
Love you.
I love you.
I love you.
มาบอกคอยโหดบอกดังๆสามเธอ
I love you. I love you. I love you.
อีกเธอหนึ่ง
I love you.
มามามานี่มานี่ มาพร้อมกันพร้อมกันลูกแต้ว หนึ่งสองสาม
I love you. I love you. I love you.
คือว่าง่ายแต่ตัวนี้ เอาไปขายได้เด้
ใจแผ่ว แววในจิตสำนึก ลึกลึกสุดจะถ่ายทอน คิดถึง สกลนคร คิดถึงงามงอน นางในดวงใจ มองทิวท้องนา น้ำจดฟ้า ริมฝั่งหนองหาน ลมพัดโชยกลิ่น